SR4 BM21 แกดและ SR5 จรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรของกองทัพ 3 ประเทศ ไทย กัมพูชา ลาว จรวดหลายลำกล้องแบบ SR4 ขนาด 122 มิลลิเมตรของกองทัพบกไทยที่มีประจำการ 4 ระบบ และอยู่ระหว่างการจัดหาเพิ่มเติมอีก 2 ระบบ เป็นระบบไม่นำวิถี มีระยะยิงประมาณ 20-40 กิโลเมตร และขยายเพิ่มเติมสูงสุด 50 กิโลเมตร มีอัตรายิง 40 นัดใน 30 วินาที จรวดหลายลำกล้องแบบ BM21 แกดขนาด 122 มิลลิเมตรของกองทัพบกกัมพูชา ที่มีประจำการราว 8 ระบบ เป็นระบบไม่นำวิถี มีระยะยิงไกลสุด 40 กิโลเมตร และอัตรายิง 40 นัดใน 20 วินาที จรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ SR5 ขนาด 122 และ 220 มิลลิเมตรของกองทัพประชาชนลาว ที่มีประจำการจำนวน 12 ระบบ เป็นระบบนำวิถี มีระยะยิงไกลสุด 20-40 กิโลเมตร และขยายได้ไกลสุด 50 กิโลเมตร จำนวน 20+20 ท่อยิง สำหรับขนาด 122 มิลลิเมตร และ 70 กิโลเมตร จำนวน 666 ท่อยิง สำหรับท่อยิงขนาด 220 มิลลิเมตร มีอัตรายิง 40 นัดใน 30 วินาที